สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ เรามาคุยเรื่องความเหมาะสมของเครื่องยนต์ดีเซลกับรถปิกอัพกันต่อครับ อย่างที่บอกแล้วว่าเครื่องยนต์ดีเซลให้แรงบิดสูงในรอบเครื่องยนต์ต่ำจึงลดการเผาผลาญพลังงาน ประหยัดน้ำมัน ลดต้นทุนการขนส่ง มีพละกำลังที่ดีสำหรับการบรรทุกหนักที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองน้ำมันเพิ่ม นอกจากนั้นระบบของเครื่องยนต์ดีเซลใช้แรงอัดในการจุดระเบิด ไม่ต้องมีหัวเทียนเพิ่มเข้ามาให้วุ่นวาย ในอดีตเครื่องยนต์ดีเซลมีข้อด้อย คือความเทอะทะน้ำหนักมาก มีแรงสั่นสะเทือนสูง แต่สำหรับ ISUZU เรานั้นได้พัฒนาไปไม่หยุดยั้ง จนมาถึง ดี ดี ไอ Blue Power ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ลดขนาดเครื่องยนต์ลง น้ำหนักเบาลงถึง หกสิบ กิโลกรัม ลดขนาด ซีซี จาก สองพันห้าร้อย เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แต่มีสมรรถนะสูงขึ้น ทั้งยังออกแบบให้มีสายพานเส้นเดียว ลดการสั่นสะเทือน และไม่สิ้นเปลืองพลังงาน ด้วยเหตุนี้จึงเห็นได้ว่ารถปิกอัพและรถบรรทุกขนาดใหญ่ต่างๆ ทั้ง หก ล้อ สิบ ล้อ จึงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สวัสดีครับ